นี้ผมได้ไปทำpart 3แล้วนะครับ
ดูดิ
โอเค
นี่ขวดอันนี้มัน
สิ่งที่ผมทำ ยึดได้ใหญ่ขนาดนี้เพราะว่า ปืน AK47 ของผมเนี่ยแหละ
ร้อนกับแรกแล้ว
นี่ ปืน AK47 โอเคมา แล้วต่อไปนี้ผมก็ได้ คุยกับประเทศ storm land ว่าเขาจะไปล่าอาณานิคมฝั่งของผมกัน แต่ยังไงก็ล่ายังไม่ได้อยู่ดี เพราะมีประเทศหนึ่งประเทศหนึ่งเกิดมาก็คือจักรวรรดิรัสเซีย และตอนนั้นผม ได้ล่าไปใหญ่อยู่ในอาณานิคมของผม แล้วตอนนี้จักรวรรดิรัสเซียก็ ขยายดินแดนมาได้ใหญ่มากขึ้น ใหญ่มาก แล้วตอน นั้นเขาก็ยึดฝั่งนี้ไปเหลือประมาณนี้ แล้ว ผมก็ได้ ย้อนไปเห็นอยู่ดีๆมีจักรวรรดิอิตาลีได้เกิดขึ้นมา
ไม่ตั้งง่ายเลย มันตั้งงอกเลย มันตั้งอย่างนี้เดียวนี้
แล้วแต่ อยู่ดีๆจักรวรรดิรัสเซียพยายามจะยึดสตอมแลนด์ครับ
ต้นหน้าไปก้อนเลย
คือส่วนตรงนี้ที่เราพยายามจะยึด
ไอ้นั่นกัน มันขึ้นมาแล้วต้องโอเคโอเวอร์แล้วทีนี้
สตอมแลนด์กันไว้ได้ก็เลยไม่สามารถยึดได้
เอามาตา เททิพย์เรือบาท
ก็เลยยึดไปประมาณนี้เลย
โอเคโอเวอร์ เอามาทุบ
ผมคิดว่าผมก็ได้จะยึดตรงนี้ไว้
อย่าให้มันนี่คัน
ก่อนแล้วเขาก็ยึดหมด แล้วเขาบอกว่าขอดินแดนที่แกยึดไปได้ไหม แต่ผมบอกว่า ไม่ แล้วเขาก็เลยทำสงครามกับผม2 ปีรวด ยังไม่เสร็จ
ยากเมื่อกี้จางปันละเอียดวะ
แล้วถึง 5 ปีถึงจะเสร็จแล้วผม ก็บอกว่า ถ้าเกิดแกอยากขยายอิทธิพลแกก็ ลงไปดิ แล้วเขาก็ยอมรับ เพราะว่าฝั่งแอฟริกา ยังไม่มีใครได้ยึด แล้วอยู่ดีๆจักรวรรดิอินเดียได้แยกตัวออกจากผมจนได้ แยกตัวออกจากผม แล้วแต่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยนะ แล้วเขาก็ได้ท้าสงครามกับผม2ด้านเลย แล้วผมก็แพ้ไปด้านหนึ่ง แล้วอีกด้านหนึ่งก็คือผมสามารถเอาชนะได้เฉยครับ แล้วผมก็ได้เห็นว่าจักรวรรดิอิตาลีได้ ยึดมาถึงตรงนี้แล้วอิตาลีบอกว่าขอดินแดนได้ไหมผมก็บอกว่าก็ได้ แล้ว เขาเอาแค่นี้ครับ เพื่อให้ดินแดนมันไปเชื่อมกับตรง ฝั่งแอฟริกา ซึ่งแล้วเขาก็ยึดไปจนได้
คิมเขาดูเปลี่ยนไปจริงๆนะ
แต่ จักรวรรดิออตโต มันก็ได้เกิดขึ้นผม ก็เลยต้อง เสียดินแดนตรงฝั่งนี้ไป เขาก็พยายามจะยึด storm land แต่ยังไงยึดไม่ได้อยู่ดีครับ
ตื่นกันตื่นเน็ตแล้วนะ
ออตโตมันได้ทำสงครามกับอิตาลีสุดท้ายก็แพ้อยู่ดี
ดังดาราตัวนั้นก็ตื่นเน็ตแล้ว
ผมก็เลยต้องยึดตรงฝั่งที่ออตโตมันยึดได้
เป็นดาราตลอดคนนั้น
ของผมได้ มาเป็นของตัวเอง แล้วฝั่งของออตโตมันก็ยึดฝั่งตรงนี้ลงไป
ชาไม่ได้เงินร้อยล้านพันล้านตามที่ชาโม้ไว้ชาต้องกลับไปทำงานแบบที่เดิม
แล้วอิตาลีก็มาขัดขวางเพิ่งยึดได้แค่นี้
พอเราเห็นที่ของคุณก็เลยสนใจ ถ้าทางคุณติดต่อคุณคิมมาให้ได้เนี่ยคุณอานิต้าก็จะ happy มากๆเลย
แล้วผมก็ได้บอก
เจโค้ชชื่อดังที่สุดในไทย
storm land ว่าตอนนี้มันมีประเทศเกิดมาเยอะเลยแล้วมันพยายามจะยึดเรา
ไม่ได้มีเกียรติหรอก
เราเลยต้องจอดปาด
ข้างหลังก็มีใช้
ตาต้านกันก่อนผมก็เลยให้นิวเคลียร์เขาไป
ฉันต้องไปตรวจร่างกายหรือเปล่า
แล้วต่อไปประเทศ ที่จะเกิดต่อไปก็คือจักรวรรดิสเปน Spanish Empire เนี่ยแหละที่ทุกคนรู้จักกัน
ช่วยฉันหน่อยไม่ได้หรอมันไม่ได้
เกิดฝั่งนี้ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แหละ
พูดจาแบบนี้
แต่
คุณช่วยทำตัวให้มันเป็นมืออาชีพหน่อยได้ไหม
รัสเซีย
ถ้าคุณอยากบอกให้ใครทำตัวเป็นมืออาชีพ
ได้ พยายาม
คุณก็ต้องให้เกียรติ คำว่ามืออาชีพของเขาด้วย
จะ ล่องไป เขาไปยึดส่วนของสเปนที่พยายามจะยึด กลับไปอยู่แล้วโปรตุเกส ก็เกิดขึ้นมาจนทำให้สเปนต้องหยุดการยึด โปรตุเกสก็เลยบอกว่าอย่ายึดฉันเถอะ เขาบอกว่าได้ แล้วต่อไปสเปนก็ล่าอาณานิคมฝั่ง แอฟริกามา คือตรงนี้คือฝั่งสเปน
เลือกนม UHT ตราหมี
ทั้งหมด
Plus DHA เขาทำเรื่องดีๆ
แล้วจักรวรรดิออตโตมัน
UHT ตราหมี
ก็เห็นว่าสเปนเกิดใหม่ก็เลยได้ต่อสู้กับ สเปนแต่ไม่ง่ายด้วยซ้ำ สเปนก็เลยให้ดินแดนเขาไป เพราะว่าไม่อยากสู้ตอนนี้รอให้กองกำลังแข็งแกร่งก่อนแล้วก็ยึด ฝั่งนี้ไป อิตาลีไม่ได้พยายามจะยึดตรงฝั่งฝรั่งเศสแต่ฝรั่งเศสก็ได้เกิดขึ้นมาทัน วันที่อิตาลีจะยึดได้ แล้วอิตาลีก็เลยยึดฝั่งข้างบนแทน แล้ว storm land ก็ บุกยึดเข้าโจมตีตรงฝั่งนี้ ป้อมได้แล้ว บอกว่า แล้วเขาก็ ให้ คนซึ่ง storm land มีความยาวมาก ซึ่งแต่ผมดู นั่นแหละ แล้วผม ก็ได้ ไปหา ก็ล่องเรือไปเพื่อไปหาจักรวรรดิสเปนตรงนี้แล้วบอกว่าเรามาร่วมมือกันดีกว่า
ดอกอ
ก็เลยจับมือกัน แล้ว storm
ดอกอ้อทุ่งทอง
land ก็ อยู่ดีๆ
นักร้องอีสาน
จีนก็โผล่มา จากดินแดน storm land แล้ว ก็ไม่ธรรมดาด้วยนะคราวนี้แข็งแกร่งมาก เรายึดดินแดนผมได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วก็จะพยายามจะยึด แล้วก็พยายามจะยึด อย่างหมดแล้วผม ก็เลยต่อต้านกลับได้ โดยดี สตอมแลนด์ก็ช่วย ยึดอยู่แหละแล้วสุดท้ายก็ยึดได้ ดินแดนนี้ก็เลยแบ่งดินแดนกันเหลือเท่านี้ ซึ่งสตอม แลนด์ ได้หาสิ่งที่มีน้ำทะเล แล้วก็เจอตรงนี้แต่ต้องเดินทางไกลอย่างมาก จึงพูดนี้แล้วเลยต้องปักเมืองหลวงไว้ฝั่งนี้เพื่อเราสามารถจะข้ามคลองไปได้
ดอกอ้อทุ่งทอง
แล้วเขาก็ล่อง เรือไป หาประเทศ ฝรั่งเศส เสก็บอกว่าเฮ้ไง แกไปเยี่ยมประเทศฉันเหรอ แล้ว สตอมแลนด์ก็บอกว่าฉันอยากมีดินแดนติดกับนายจัง แต่ฉันต้องยึดไอ้เจ้านี่ก่อนอะ
อยู่ศาลายิ้มเจอเนี่ยแกงเนี่ยจอบดอกอ้อทุ่งทอง
ก็จริงของมัน แล้วพยายามจะยึดวางแผน
ดอกอ้อทุ่งทองร้องเพลงเก่ง
ตรงฝั่งนี้อ่านที่ทุกคนจำไม่ได้ก็คือเยอรมนีพายนะ
นักร้องอีสานมั้ง
ที่พยายามจะยึด ซึ่งผมก็ได้รู้ว่าเขาพยายามจะยึดเกาะนั้นแล้วผมก็บอกว่า ในแกอย่ายึดเลยแล้วกัน แล้วผมแล้วก็สงบสงครามกันจักรวรรดิออตโตมันก็พยายามจะยึดกับผม
ว่าเคยหน้าด้านนะแต่ว่า
โอเค ผมก็จะอธิบายเท่านี้นะ ใครไปดูนะ เดี๋ยวรอ part 4นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ประเทศเหมือนเดิมมาแหละ โอเค
<laughs> ไม่จะเต้นแล้วด้วยตาย
เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ